ความรู้สึกตอนเห็น
ทรงที่อยากได้ปากฟูแล้วก็ชมพูขึ้นด้วยค่ะไม่เจ็บค่ะคุณหมอมือนิ่งมากชอบมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะแบบ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะอินดี้ก็อยู่ที่ doctormek Clinic ค่ะ วันนี้มีปัญหาเรื่องปรับรูปปากนะคะก็เลยแบบอยากจะมาแก้ไขกับคุณหมอค่ะเพราะปกติเนี่ยก็จะฉีดทุกปีแต่ว่าปีที่แล้วก็จะฉีดอีกทรงนะคะปีนี้ก็คือมีทรงที่อยากได้ก็เลยเข้ามาให้คุณหมอปรับแล้วก็แค่แก้ไขด้วยฟิลเลอร์ค่ะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการฉีดปากด้วยตัว Restylane Kiss นะคะ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะคุณหมอมือนิ่งมาก
ขอบคุณค่ะแล้วความรู้สึกตอนเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนที่ได้ดูกระจกก็คือรู้สึกเลยว่ามันเป็นทรงที่อยากได้แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยก็รอยุบบวมสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
วันแรกวันที่2อาจจะมีความบวมได้บ้างเนาะ ทีนี้ให้คุณอินดี้ฝากนิดนึงว่าสำหรับคนที่ตอนนี้เป็นเทรนด์เนาะอยากฉีดปากหรือว่า อยากปรับรูปทรงปาก ฝากนิดนึงก็ได้ค่ะ
ชอบมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะแบบตอนฉีด Restylane Kiss นะคะก็คือมันรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติแล้วก็ปากฟูแล้วก็ชมพูขึ้นด้วยค่ะก็คือชอบแล้วก็แนะนำตัวนี้มากๆเลยค่ะมาฉีดที่ doctormek นะคะคุณหมอลูกเกดค่ะมือนิ่งแล้วก็ไม่เจ็บเลยแนะนำเพื่อนๆมาฉีดกันนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ท้ายนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับ Dr. Mek Clinic นะครับทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Line @ YouTube Channel Google TikTok แล้วก็ www.doctormekclinic.com ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับ